สวัสดีครับ ผมทีจาก YEAHSIAM นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ YEAHSIAM Session นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่เราจะสอนและก็สาธิตการใช้ปลั๊กอินแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับ เพื่อจะช่วยในการทำเพลงของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำ Audio Output นะครับ หรือ Routing Output ใน Kontakt นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นเสียงกลอง เราสามารถแยก track ต่างๆ แล้วก็ bounce ออกมาเป็น Audio Track ได้เลยนะครับ ซึ่งจะช่วยในการที่เราจะเอาไป mix ต่อได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
โอเคโปรแกรมที่ผมใช้ในการสาธิตนะครับจะเป็น Ableton Live นะครับผมก็แต่ละโปรแกรมก็จะมีวิธีการไม่ต่างจากกันมากครับ สามารถประยุกต์ใช้กันได้นะครับ อันนี้ผมก็มี MIDI track เตรียมไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Kontakt เจ็ด ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดปลั๊กอินที่ผมต้องการใช้นะครับ ผมในนี้ผมจะเลือกใช้เป็น Modern Drummer นะครับ เป็นตัว Modern White Kit นะครับ ตัว Full นะครับผม เปิดปลั๊กอินขึ้นมาก่อน โอเค ถ้าเกิดว่าของใครเปิดเป็น Single View นะครับ ให้เรากดมาที่ Side Pan ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Single Single View ขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับ Side Pan แล้วก็ไปที่ตัว View อีกทีนึงนะครับ กดที่ Output ครับ เพื่อต้องการเล่าเสียงต่างๆออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นจะเป็นตัว default ของมันเนี่ยจะมีขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนน่าจะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เราสามารถทำได้ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือมาที่ preset ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ factory นะครับ แล้วก็เลือกเป็น stereo สิบหก นะครับ ก็คือมี สิบหก ช่องขึ้นมา ของ Ableton แต่ละ track มันจะมองเป็น stereo นะครับ แต่ละโปรแกรมก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นมาให้หมดเลย แล้วก็เราจะเล้าออกไปในแต่ละช่องนะครับผม โอเค นี่วิธีที่หนึ่งนะครับ แล้ววิธีที่สองเนี่ยที่ผมจะใช้ก็คือว่าผมจะเลือกเฉพาะเสียงที่ผมต้องการใช้งานนะครับ ก็คือไปที่ output ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก่อนไปตรงนั้นแล้วเราดูก่อน เข้ามาที่ตรง mixer นะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีบาง track ที่กด mute ไว้นะครับ และ track ที่เป็นไม่ mute นะครับ จะมี kick snare hi-hat แล้วก็สองอาจจะเป็น clap กับเสียงไอ้พวก chop ต่างๆ เราอาจจะไม่ได้ใช้ ผมก็จะไม่เปิดนี้ ผมก็จะมองว่า โอเค ผมต้องการกี่ stereo track นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ก็ประมาณ สิบ track แต่หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับ เราต้องเพิ่มมาอีกหนึ่ง track นะครับ เพราะว่า track ที่หนึ่งเอ่อ สเตอริโอหนึ่งเนี่ย มันจะเล่าออกเป็นสเตอริโอนะครับ มันจะไม่ได้เป็นคลิก ฉะนั้นคลิกก็จะเริ่มเป็น track ที่สอง พอ เพิ่มขึ้นมาจะเป็น สิบเอ็ด track นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น track ที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นั่นเอง เพราะว่าสเตอริโอที่ หนึ่ง จะเป็นตัว Master Out นะครับ โอเค ก่อนอื่นมาที่ Output ครับ ผมจะบวกขึ้นมา สิบเอ็ด นะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ สิบเอ็ด track นะครับ ก็เป็น stereo นะครับ เป็นสอง track นะครับ แล้วก็เป็น เอส ที วัน นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ host output นะครับ แล้วก็กดที่ delete นะครับ existing channel นะครับ ก็คือเดี๋ยวมันก็จะลบไอ้สิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาตอนแรก ให้เหลือเฉพาะ track ที่เราต้องการใช้งาน แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ โอเค จะเห็นว่าผมมาละ สิบเอ็ด track นะครับ ชุดกลองแต่ละชุดก็จะมีเราสามารถเลือก preset ได้ครับ ที่ผมเลือกเป็น drum and bass นะครับ ลองฟังเสียงกันนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกไว้ว่าไอตัว stereo หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะสำหรับ master out ออกไปที่เราจะเล่าออกไปในแต่ละช่องนะครับ เพื่อที่เราสามารถแยก track เพื่อเอาไป mix ได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ โอเค วิธีทำยังไงไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสร้าง track audio ขึ้นมาก่อนหนึ่ง track นะครับ โอเค ก็เปิดเป็นนี่นะฮะ auto นะครับผมเปลี่ยนนี่ก่อน เพราะเสียงไมค์ที่ผมอัดมันจะเข้าไปในนี้ด้วยครับ มันจะทำให้เกิดการ feedback นะฮะ โอเค ทีนี้อ่ะเราจะมาเริ่มจัดการในทีละ track นะครับ ก่อนอื่นเราจะไปตรงในนี้นะครับ ด้านล่างไปที่ setting นะครับ กด setting ปุ๊บนะครับ พอเราคลิกตรงนี้มันจะขึ้นมาทั้งหมด สิบเอ็ด track แต่ถ้าไม่ขึ้นให้เราปิดโปรแกรมก่อนหนึ่งรอบ หมายถึงว่าปิดตัว plugin ตัวนี้นะครับ อ่า ปิดก่อน เดี๋ยวเราค่อยลากเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ไอตัว Mixer แล้วก็ตรง Output นะครับของ Channel ที่หนึ่งนะครับ เป็น Master นะครับ เห็นไหมครับว่าขึ้นมาทั้งหมด สิบเอ็ด track แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไปนะครับว่าตัวไอ้ Stereo ที่หนึ่งไอ้ Stereo หนึ่งเนี่ย Output เนี่ยมันจะเป็นตัวสำหรับ Master เราจะต้องเลือก Start ที่ตัวที่สองนะครับ เอส ที สอง นะครับผมสำหรับคลิก แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้อ่ะลองกด play ดู เห็นไหมครับว่าเสียง Channel ที่ สาม สี่ เนี่ยก็คือ Stereo ที่สองเนี่ยเป็นเสียงคลิกมาเรียบร้อยนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนถึงตัวสุดท้ายครับ snare สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ ก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค ทีนี้เราได้เรียบร้อยแล้วเราอ่ะลองกด play ดู ทุก track ทำงาน นะครับ ทีนี้เราจะมาสร้าง track ที่ Ableton นะครับ เพื่อที่จะทำการ render แยก track ออกมานะครับผมปิดไว้ก่อน track นี้เดี๋ยวผมทำอยู่หน้า Session View นะครับ เราจะได้เห็นตัว Mixer ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ไอ้ตรง external in นะครับ ให้เราเลือกเป็น Kontakt นะครับผม ทีนี้เราก็จะคลิกตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น สาม สี่ Kontakt เจ็ด นะครับ นะครับ เสียงกระเดื่องเรามาแล้วครับ ที่ทำเหมือนกันนะครับ จนถึง track สุดท้ายนะครับ โอเค คลิก duplicate ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้า หก แล้วก็ เจ็ด แปด นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปจนครบนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกสอง track นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ โอเค หลังจากนี้เราก็จะตั้งชื่อให้มันเรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะได้ไม่งงนะครับ ว่าแต่ละ track เรามีชื่ออะไรบ้างนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงนะฮะ ก็คือ track สองเป็น snare track ที่สามเป็น hi-hat แล้วก็ tom tom สอง tom สาม tom สี่ โอเค ทีนี้จะเป็นตัวนะครับ overhead stereo นะครับ O H S T ต่อมาจะเป็นตัว overhead เป็น mono นะครับ โอเค ตัวซ้ายเป็นตัว room stereo นะครับผม R M S T อ่า เรียบร้อยแล้ว ปิดไปก่อนนะครับ โอเค หลังจากนี้เราให้เรา arm track ทุก track นะครับ อ๋อ อย่าลืมครับ ให้ทุก track เป็นกดเป็น auto นะครับ เพื่อเราจะได้ยินเสียงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาจัดการ อัดลงไปหรือจะเรียกว่า print หรือจะ render ก็ได้นะครับ ตั้งแต่ track แรกเรากด arm track เรียบร้อยแล้วก็กดอัดได้เลยครับ เท่านี้เราก็เรียบร้อยครับ เราสามารถปิด track นี้ได้เลยนะครับ เราก็ได้สเตอริโอ อ่า เราจะได้ อ่า กลองที่เป็น wave file นะครับ ในแต่ละช่อง ซึ่งเราจะสามารถเอาไป mix เอาไปทำต่อได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในการใช้งานอุปกรณ์ของเรานะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะให้เราสาธิตหรือสอนเทคนิคการใช้งานตรงไหนบอกได้เลยนะครับ หรือจะพูดคุยกับเราได้ในที่ Native Instrument Thailand Facebook นะครับ หรือที่ ไลน์ แอด YEAHSIAM นะครับผมไว้คราวหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม